หน้าฝนนี้เรามีเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์ 2 จังหวะที่เครื่องยนต์แรงตัวเครื่องแข็งแรงทนทานแบรนด์คุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นมีก้านตัดขนาดใหญ่และหัวเกียร์ทนทานสูงเหมาะสำหรับงานหนักโดยเฉพาะมาพร้อมใบมีดทรงมะละกอผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงระดับ SKS 5 มาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นกับเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์ 2 จังหวะจาก Maruyama รุ่น BCF420 HTRRS มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 42 ซีซี 2.51 แรงม้ามีคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรมช่วยประหยัดน้ำมันมีระบบ Reverse Start ระบบสตาร์ทเบาช่วยให้การติดเครื่องง่ายขึ้นมีก้านตัดหญ้าขนาดใหญ่ 28 มิลลิเมตรใช้งานได้ยาวนานขึ้นมีหัวเกียร์ขนาดใหญ่พร้อมครีบระบายความร้อนสำหรับงานหนักมีด้ามจับขนาดใหญ่หมุนได้ 360 องศาช่วยให้ควบคุมการทำงานได้ง่ายสายสะพายมีระบบปลดล็อกนิรภัยถอดเครื่องได้โดยการดึงสลักเพียงครั้งเดียวอุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วยเครื่องตัดหญ้าก้านตัดหญ้าด้ามจับพร้อมสวิตช์คันเร่งกาดบังใบกระบอกผสมน้ำมันสายสะพายใบมีดตัดหญ้าประแจไขและคู่มือการใช้งานอุปกรณ์เสริมจะประกอบด้วยใบมีดตัดหญ้าน้ำมัน2จังหวะสำหรับผสมจาระบีหลอดสายสะพายและหมวกนิรภัยสามารถรับชมคลิปเครื่องมือช่างอื่นๆได้ที่ช่อง LMT Group นะครับ